สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่เดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกลที่ตั้งใจมาสร้างบุญสั่งสมเป็นทุนไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะครับ ไปไหว้หลวงพ่อแก้วนิมิตองค์ใหญ่
พอดีมันมีรถเครนแล้วทีนี้
อ่า
งานมันจะตัด แล้วเอ่อแฟนก็เลยขอ
ขอว่า
ขอว่าให้มีงานต่อเนื่อง
อ๋อ
แล้วก็ได้ก็เลยมา
ที่วัดแห่งนี้
เขาขอกับไอ้ไข่
อ๋อขอไอ้ไข่ก็เลยมาแก้บนที่วัดนี้อ๋อ
ใช่ ใช่ เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ปทุมอะค่ะ ก็เลยหาวัด
อ๋อ
เจอหางไหม